สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วกับช่างอาอยู่กับรถนะครับ วันนี้เราก็เจอปัญหาอีกแล้วนะครับฟิวขาดตลอดเลยเปิดกุญแจไม่ติดนะครับ nmax ตัวท็อปนะครับ เราก็รื้อมาทั้งคันเลย ดูดิเปิดกุญแจไม่ติด เปิดกุญแจไม่ได้บิดไม่ได้นะครับ ฟิวตัวนี้ขาดครับ นี่ครับ ตัวที่เป็นเบอร์สิบนี่ครับตอนนี้ผมเอาเบอร์สิบมาใส่ปกติมันจะเป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวเอาให้ดูครับ นี่ครับ เจ็ดจุดห้า ครับ ตอนนี้ผมเอาเบอร์สิบใส่อยู่นะครับ ใส่ทีไรก็ขาดนะครับ ใส่ทีไรขาดปุ๊บ นี่ครับ เจ็ดจุดห้า ผมก็มาใส่แทนที่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ผมใส่เป็นเบอร์สิบอยู่ตอนนี้ ใส่เบอร์สิบลองดูก่อน แล้วช่องตัวนี้ครับ มันก็จะเขียนบอกว่า นะครับเบอร์สองเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็ได้เจอปัญหาแล้วนะครับ จะมีเฉพาะตัวท็อปนะครับตัวนี้ เราก็รื้อทั้งคันเลยครับเพื่อจะหาว่าไฟมันช็อตตรงไหน ไฟมันช็อตตรงนี้เปล่า มันก็ไม่ใช่ครับ ไอเราก็แบบ หาไล่จนทุกจุด สุดท้าย มาพบตรงนี้ครับ ข้างกล่องแบตเนี่ยครับ มันจะเป็น ไอ้ข้างกล่องแบตมันก็จะเป็นกล่องตัวนี้ครับกล่องควบคุมแบบ สัญญาณนะครับมันจะมีเฉพาะตัวท็อป มันจะมีปลั๊กตรงนี้ครับ พอดีผมรื้อ ออกทั้งคันแล้วผมก็เลยรื้อไอ้นี่ออกมาแล้วทีนี้ มันเปิดเบาะไม่ได้ เปิดได้ไหมฮะ นะ กล่องควบคุมตัวนี้เสียไฟช็อตแล้วมันก็เปิดกุญแจไม่ได้นะครับ ตัวจับสัญญาณของตัวท็อปอะไรนี่แหละครับประมาณนี้ มันก็เลยทำให้ไม่ติด มันก็เลยเปิดกุญแจไม่ได้ ทีนี้ ทีนี้ลูกค้าก็ให้เราแก้ไขปัญหาเราก็ตามหาจุดจนเจอนะครับ นี่ครับก็เป็นกล่องตัวนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับที่รื้อออกมาเนี่ยไม่ได้รื้อออกมาไล่จุดกล่องนี้หรอกครับ เราจะมาเปลี่ยนถ้วยคอ ลูกปืนคอกันครับ เราก็เลยแกะออกมาครับ ถ้าใครเจอปัญหาฟิวส์ในช่องนั้นขาดก็ กล่องควบคุมตัวนี้แหละครับเสีย มันจะเปิดกุญแจไม่ได้เลยครับ บิดกุญแจไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้อะไรเอาออกก็ได้ครับ เราก็เอาออกแล้วไม่ต้องใช้ไม่ต้องเสียบ แต่ถ้าความเป็นจริงเราอยากให้มันครบวงจรเราก็เสียบเข้าไปซื้ออันใหม่มาใส่ก็ โอเคครับ นี่อย่าลืมนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ครับ ตัวที่สอง เราก็จะได้จบเคสนี้ไปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ